ครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้พบศิษยาภิบาลนะครับวันศุกร์ที่2ธันวาคมนะครับในลูกาบทที่10ข้อที่25จนกระทั่งถึงข้อที่37นะครับซึ่งเป็น เรื่องราวของ มีผู้นำศาสนาคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะทดสอบพระเยซู นะชีวิตของผู้รับใช้ก็อาจจะต้องถูกทดสอบเพื่อตรวจสอบความรู้ของพระคัมภีร์แต่ว่า พระเยซูนะครับตอบเขา โดยอาศัย พระคำของพระเจ้านะครับ ในข้อที่26บอกว่าพระองค์ตรัสว่าในธรรมบัญญัติเขียนว่าอย่างไรนั่นก็คือพระคัมภีร์พูดอย่างไร นั่นคือคำตอบที่เราจะตอบกับคนที่ถามเราต้องยกจากข้อพระคัมภีร์ วันนี้ผมตั้งหัวข้อว่า จงทำอย่างนั้นแล้วจะได้ชีวิตนะครับซึ่ง ผู้นำศาสนาคนนี้นั้นเขาถามว่าทำอย่างไรที่จะได้ชีวิตนิรันดร์ พระเยซูก็ถามตอบเขาว่าพระคัมภีร์พูดอย่างไรเขาก็บอก ในข้อที่27ซึ่งเขาโค้ดมาจากพระคัมภีร์เดิม ถ้าเราไปอ่านดู นะครับใน พระธรรมเฉลยเลวีนิตินะครับบทที่19แล้วก็อยู่ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติด้วย ได้กล่าวไว้ว่าพวกท่านจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านด้วยสุดใจของท่านด้วยสุดจิตของท่านและด้วยสุดกำลังความคิดของท่านและด้วย สุดความคิดของท่าน จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองอันนั้น เป็นพระธรรม นะครับข้อใหญ่2ข้อที่พระเจ้าวางและมอบให้กับมนุษย์ที่จะปฏิบัติหรือคนยิว นั้น และพระเยซูก็บอกเขา วันนี้ผมเอง มีทั้งหมดที่พระคัมภีร์สอนในที่นี้ที่นำมาเรามาคิดด้วยกันคือ3รักนะครับ คือรักพระเจ้า รักตนเองแล้วก็รักเพื่อนบ้าน นั้นเป็นบัญญัติที่พระเจ้าสอนเรา ให้เรามาดูรักที่1คือรักพระเจ้าครับข้อที่27เราสังเกตดูด้วยสุดใจด้วยสุดจิตด้วยสุด ความคิดกำลัง และด้วยสุดความคิด เราจะเห็นว่ามีมิติถึง4มิติด้วยกันในชีวิตของมนุษย์ที่ เราแสดงออก นะครับถึงความรักของเราที่มีต่อพระเจ้าผมคงไม่พูด ในรายละเอียดแต่ให้พวกเรากลับไปคิดใคร่ครวญนะนำมาคิดใคร่ครวญว่าอะไรถ้าเราจะรักพระเจ้าด้วยสุดใจของเรา เราจะทำอย่างไร ถ้ารักด้วยสุดจิตของเราและกำลังของเราเราจะทำอย่างไรและความคิดของเรา อันนั้นฝากไว้ให้กับพวกเรา ในข้อคิด คำสอนในที่นี้คือเราต้องเริ่มจากรักพระเจ้าก่อน ถ้าเราจะรักพี่น้องของเราได้และรักตัวเราเองได้เราจำเป็นต้องเรียนรู้ความรักที่ถูกต้อง คือต้องรักพระเจ้านะครับแล้ว พระเจ้า ปรารถนาให้กับพวกเรารักพระองค์อย่างสุดๆไม่ใช่รักเพียง บางส่วน รักเพียงครึ่งเดียวนะครับ อันนั้นเป็นข้อคิดประการที่1ข้อคิดประการที่2รักตนเองครับ ทำไมผมเอาข้อนี้ขึ้นมาด้วยเพราะเราเองจะไม่สามารถรักเพื่อนบ้าน นะครับถ้าเราไม่รู้จักที่จะรักตนเองก่อนเพราะพระคัมภีร์บอกไว้ว่าในข้อ27จงรักเพื่อนบ้านเหมือน รักตนเอง เราต้องรู้ว่าเรารักตนเองอย่างถูกต้อง ก่อน แล้วเราจึงสามารถที่จะรักเพื่อนบ้าน เหมือน แบบเดียวกัน ลักษณะเดียวกัน แต่พระคัมภีร์ไม่ได้พูดถึง 100% นะอย่างเดียวอย่างเหมือนอย่างรักตนเองแต่พระคัมภีร์ใช้คำว่า ทำไมครับ เหมือน นะไม่ใช่เท่า ผมใช้คำว่าพระคัมภีร์ไม่ใช่คำว่ารักเพื่อนบ้าน เท่ากับรักตนเองแต่รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เพราะฉะนั้นเราคงไม่ได้ทำได้ดีทีเดียวพร้อมสมบูรณ์แต่ค่อยๆพัฒนาความรัก ของเรานะที่เรามีจากพระเจ้าช่วยพวกเราสามารถที่จะรัก นะครับเพื่อนบ้านของเราประการที่2เราจะต้องเรียนรู้ที่จะรักตนเอง นะครับข้อคิด เราจะรักตนเองนั้นเราจะทำอย่างไรบ้าง ให้เราไปคิด และถามตัวเอง เหมือนกันถ้าเรา แสดงออกว่าเรากระทำเช่นนี้เป็นการรักตนตัวเราเราก็ควรจะทำกับเพื่อนพี่น้องของพวกเราด้วยอย่างถูกต้อง นะครับ ประการที่3ครับ รักเพื่อนบ้านนะครับอยู่ในข้อที่28ถึง30นั้นพระเยซูพูดยาวอธิบายลงดีเทลได้เราได้เห็นว่าเราจะรักเพื่อนบ้านเราได้อย่างไร ก็อย่างที่พูดไปแล้วใน 3.1 เหมือน รักตัวเรา เราต้อง นะครับ เรียนรู้ที่จะรักตัวเราเองก่อน เราจึงสามารถที่จะ รักเพื่อนบ้าน ได้ 3.2 รักด้วยการสำแดงความเมตตาในข้อที่37พระเยซูเขาตอบว่าคนนั้นแหละคือที่แสดงความเมตตาของเขา เราเห็นว่า ความรักไม่ใช่เป็นเพียงแต่คำพูดแต่ความรักพระเยซูกำลังบอก ให้กับพวกเรารู้ว่า เป็นการแสดงออกด้วย การกระทำที่เป็น ทำไมครับ ความประพฤติ นะครับ ความรักที่พระเยซูสอนพวกเรา ที่มีต่อเพื่อนบ้านนั้น ไม่ใช่เป็นความรักที่เป็นคำพูดหรือเป็นคำสอน ในบัญญัติ แต่เป็น ชีวิตของเราที่แสดงออก และเราแสดงออกได้คือแสดงความเมตตา โดยเฉพาะ ในช่วงที่ พี่น้องของเรากำลังตกอยู่ใน ทำไมครับ ความทุกข์ยากลำบาก หรือความตายเพราะถูก โจรผู้ร้ายทำไมครับโจมตีคุกคามทำร้ายชีวิตนะครับ มีพี่น้องของพวกเราหลายคนอาจจะไม่ได้ถูกทำร้ายชีวิต ร่างกายแต่ถูก ศัตรูทำร้ายทางด้านฝ่ายวิญญาณและกำลังรอความ ช่วยเหลือจากพวกเรา 3.3 ครับรักทุกคนแม้เป็นศัตรูอยู่ในข้อที่ 33 บอกกับพวกเรา ในที่นี้เนี่ย คือพูดถึงชาวสมาเรียคนยิวกับสมาเรียนั้น เป็นศัตรูกันเขาไม่คบค้าไม่พูดคุย นะครับสังสรรค์ นะ สมาคมด้วยแต่พระเยซูยกภาพนี้ขึ้นมาเพื่อบอกให้เขาเห็นว่า คนที่ จะปฏิบัติตามบัญญัติรักของพระเจ้าเขาจะต้องทำได้คือรักแม้กระทั่งคนนั้นที่เป็นศัตรู ที่ไม่เราเองไม่ชอบ นะ ขอพระเจ้าอวยพร พวกเราทุกคนและผมอธิษฐาน ให้พวกเรามีความรัก เพิ่มเติมทวีมากยิ่งขึ้นทุกๆวัน โดยเฉพาะเริ่มจากความรักของเราที่มีต่อพระเจ้า แล้วความรักของพระเจ้านั้นเองจะสอนพวกเราให้เรา รักตัวเราเองอย่างถูกต้องและ หลังจากนั้น ความรักนั้นก็จะถูกถ่ายทอดออกมาเป็นรูปธรรม ที่จะรักทำไมครับ เพื่อนบ้านของพวกเรา หรือพี่น้องของพวกเรานะครับขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน